O organic B benevolence E eagerness C compliance compliance จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐครับสำหรับในช่วงนี้เป็นช่วงของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียน ซึ่งจะนำเสนอเนื้อหาเพื่อสร้างการรับรู้การขับเคลื่อนนโยบายลงสู่การปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ของสพฐคือเป็นองค์กรคุณภาพสร้างคนดีมีความสุขเพื่อส่งตรงถึงครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนครับและในวันนี้เช่นเคยทุกท่านจะได้พบกับผมเธียรัตน์รัตนถาครับ
และดิฉันวรัญญาเพียรเก็บ เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา แปดนาฬิกาค่ะ
ครับและในลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชม วี ที อาร์ สพป.ฉะเชิงเทราเขตหนึ่งให้ความช่วยเหลือนักเรียนในสังกัดจากเหตุเพลิงไหม้บ้านของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่งครับ
และต่อเนื่องด้วย วี ที อาร์ การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ของโรงเรียนวัดบ้านหมี่จังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่งขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง วันอังคารที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์เจรศรี พูนพิพัฒน์ พร้อมผอ.กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมครอบครัวไฟไหม้ อำเภอบางปะกง เพื่อเป็นกำลังใจมอบสิ่งของและเงินช่วยเหลือครอบครัว เด็กชายเพลงบุญสร้าง นักเรียนชั้น ป สอง โรงเรียนวัดท่าสะอ้าน เนื่องจากทางบ้านของน้องเพลงเกิดอัคคีภัยและเสียหายทั้งหลัง ตอนนี้ทางครอบครัวของน้องเพลงมีความต้องการปัจจัยสี่อย่างเร่งด่วน เช่น ข้าวสาร อาหารแห้ง เตาแก๊ส เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม หรือที่นอน ขณะนี้ได้เข้าไปดูที่เกิดเหตุอย่างเร่งด่วน และดำเนินการช่วยเหลือขั้นพื้นฐาน ขอขอบคุณเจ้าของพื้นที่ ผอ.โนรีประจำค่าย ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าสะอ้าน และผอ.จารุวรรณ จันทอง ประธานกลุ่มโรงเรียนบางปะกงสอง ผอ.วิไล อิ่มสำราญ ประธานกลุ่มโรงเรียนบางปะกงสาม ผอ.กิตติศักดิ์ จันเปรม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดล่าง ผอ.วชิรวิทย์ จอแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนแสมขาววิทยาคาร และผอ.มธุรดา บุญมาก ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางวัว ตลอดจนบุคลากรโรงเรียนวัดท่าสะอ้าน และอำเภอบางปะกงทุกท่าน ที่มาร่วมกันช่วยเหลือและให้กำลังใจให้กับน้องเพลงและครอบครัวกันค่ะ
เรียนดีมีคุณธรรมนำสังคม คำขวัญโรงเรียนวัดบ้านหมี่ที่สืบสานกันมาอย่างยาวนาน ของรั้วน้ำเงินเหลืองแห่งนี้ โรงเรียนวัดบ้านหมี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรี เขตหนึ่ง โรงเรียนวัดบ้านหมี่สอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV โดยครูได้ดำเนินการจัดสภาพห้องเรียนให้เหมาะสมกับเนื้อหาต่อการปฏิบัติกิจกรรมตามแผนการจัดการเรียนรู้ เตรียมการสอนล่วงหน้า มีการจัดวัสดุอุปกรณ์ ใบงานใบความรู้และกิจกรรมเสริม ตามคู่มือครูการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมที่กำหนดไว้ รวมทั้งมอบหมายงานให้นักเรียนเตรียมความพร้อมในการเรียนครั้งต่อไปอีกด้วย นักเรียนร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณครูโรงเรียนต้นทาง ครูดูแลเอาใจใส่ กำกับติดตามนักเรียนให้ปฏิบัติกิจกรรมการเรียนการสอนทุกครั้ง นักเรียนและครูร่วมกันสรุปสาระสำคัญหลังจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สิ้นสุดลง และบันทึกผลการจัดการเรียนรู้หลังสอนทุกครั้ง โรงเรียนวัดบ้านหมี่ การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมในทุกระดับชั้น และใช้รูปแบบการดำเนินกิจกรรมตามแนวทางที่กำหนด โดยมีความมุ่งหมายให้ยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนให้สูงขึ้น มีการนำผลประเมินคุณภาพผู้เรียน มาพัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น แล้วนำเสนอผลการประเมินคุณภาพของผู้เรียนให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง วางแผนการดำเนินการในแต่ละปีการศึกษา แล้วนำแผนการดำเนินการไปใช้ในการดำเนินงาน มีการประเมินผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ตามแผนการดำเนินงาน นำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุงแก้ไขในปีการศึกษาต่อไป นำเสนอผลการบริหารจัดการของโรงเรียนให้ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบ ครูมีการการจัดการเรียนรู้ครบทุกรายวิชา และทุกระดับชั้น มีการนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ตรวจสอบและประเมินผลการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ และนำผลที่ได้มาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน รวมทั้งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนา และปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนต่อไป จะสร้างสรรค์วิชาการเป็นงานหลัก ช่วยนำชักให้บรรลุวัตถุประสงค์ งานอื่นเสริมเติมต่อให้ถึงธง ช่วยหนุนส่งวิชาการงานสำคัญ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ วี ที อาร์ ของสปป.ฉะเชิงเทราเขตหนึ่งครับกับการให้ความช่วยเหลือนักเรียนในสังกัดจากเหตุเพลิงไหม้บ้านครับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและได้มอบสิ่งของและเงินช่วยเหลือนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจครอบครัวลูกๆของนักเรียนในสังกัดนั่นเองครับ
จาก วี ที อาร์ การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ของโรงเรียนวัดบ้านหมี่ ก็เพื่อเป็นการยกระดับของผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น ซึ่งมีการใช้สื่อสารสนเทศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และเพื่อสอดคล้องกับคำขวัญของโรงเรียนคือ เรียนดีมีคุณธรรมนำสังคมนั่นเองค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญรับชม วี ที อาร์ กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพเพื่อการสร้างรายได้ ศิลป์สร้างสรรค์ป้ายแกรนิโต ของโรงเรียนบ้านถ้ำลอดจังหวัดแม่ฮ่องสอน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง
ครับและต่อเนื่องด้วย วี ที อาร์ กีฬาสานสัมพันธ์สามัคคี สี่ เขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดชัยภูมิ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ ไปรับชมกันได้เลยครับ
กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพเพื่อการสร้างรายได้ ศิลป์สร้างสรรค์ป้ายแกรนิตโต้ โรงเรียนบ้านถ้ำลอด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง
จากนโยบายของสพฐและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง เรื่องกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้สู่การปฏิบัติ ซึ่งกิจกรรมศิลป์สร้างสรรค์กัดร่องป้ายแกรนิโต้ของโรงเรียนบ้านถ้ำลอด เป็นหนึ่งในกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพเพื่อสร้างรายได้ของโรงเรียนบ้านถ้ำลอด
จุดเริ่มต้นการทำป้ายแกรนิตโต้เกิดจากการทดลองทำป้ายของโรงเรียน โดยมีครูสิริชัย ศักดิ์ชัยปัญญา เป็นครูผู้สอนและพานักเรียนทำจนสำเร็จเป็นป้ายของโรงเรียน และต่อมามีโรงเรียนในเครือข่ายให้ความสนใจสั่งทำป้ายอย่างต่อเนื่องหลายโรงเรียน ทำให้นักเรียนได้ฝึกอาชีพลงมือปฏิบัติจริงเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคต ขั้นตอนที่หนึ่งออกแบบป้ายแกรนิตโต้โดยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ขั้นตอนที่สองตัดสติกเกอร์แบบตัวอักษรแล้วลงบนกระเบื้องแกรนิตโต้ ขั้นตอนที่สามกัดร่องด้วยน้ำยา ขั้นตอนที่สี่ลงสีในร่องตัวอักษรพร้อมส่งมอบให้โรงเรียนต่อไป ผลงานกิจกรรมศิลป์สร้างสรรค์โรงเรียนบ้านถ้ำลอด ป้ายโรงเรียนบ้านซอแบะ ป้ายโรงเรียนบ้านแม่แจ๊ะ ป้ายโรงเรียนบ้านจ่าโบ ป้ายโรงเรียนบ้านปางตอง ป้ายโรงเรียนบ้านป่าลาน ป้ายโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปุงยาม
นอกจากการทำป้ายโรงเรียนนะครับ เรายังมีโครงการที่จะต่อยอดนะครับ ก็คือการทำป้ายตั้งโต๊ะนะครับ ป้ายบ้านเลขที่ เพื่อ ความหลากหลายในการฝึกอาชีพของนักเรียนนะครับ
โครงการนี้เป็นโครงการวิชาชีพ ที่ฝึกวิชาชีพให้กับนักเรียน เพื่อนำไปประกอบเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลัก ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและตนเองได้อย่างแท้จริง โดยจะสังเกตได้จากยอดผู้สั่งทำจากหน่วยงานต่างๆ ที่ทางเราได้จัดส่งไปแล้วหลายชิ้นงาน และยังมีออเดอร์ทยอยสั่งเข้ามาอยู่อีกหลายชิ้น ในการนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านและผู้สนับสนุน ที่เชื่อมั่นในฝีมือคุณภาพของผลงาน จากทีมงานโรงเรียนบ้านถ้ำรอดของเรา ขอขอบพระคุณครับ
ครับวันนี้พวกเราชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งสี่เขตพื้นที่การศึกษา ร่วมแรงร่วมใจ จัดกีฬาสายสัมพันธ์กีฬาสี่เขตพื้นที่การศึกษาซึ่งเป็นการจัดการแข่งขันเป็นครั้งที่ห้าแล้วครับ เป็นการเวียนมาโดย แต่ละปีก็จะมีเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน วัตถุประสงค์คือการเพื่อเราต้องการที่จะเชื่อมความสามัคคี ระหว่าง เขตประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่งเขตสองเขตสามและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ อีกทั้งเป็นการเสริมสร้างในเรื่องของการ ออกกำลังกายให้รู้จักรักสุขภาพการออกกำลังกายจะทำให้สมรรถนะในการ ทำงานได้ดียิ่งขึ้นและสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องการสื่อสารการประสานงานระหว่างเขตพื้นที่ จะเป็นระดับทั้งผู้บริหารทั้ง บุคลากรทางการศึกษาที่มาร่วมด้วยช่วยกัน ชนิดกีฬาที่มีการแข่งขันในในครั้งนี้ก็ประกอบด้วยการแข่งขันกีฬากอล์ฟ กีฬาฟุตบอล กีฬาเปตองกีฬาวอลเลย์บอลที่จากการแข่งขันแล้วก็มีกีฬาที่เราแข่งขันต่อเพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมคือการแข่งขันกีฬา พื้นบ้านที่ดำเนินการในครั้งนี้ครับ ถ้วยรางวัลเราก็ มอบถ้วยรางวัลให้กับนักกีฬาแต่ละชนิดกีฬา แล้วตอนเย็นก็จะมีการร่วม ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ทานข้าวทานปลากันเพื่อต้องการที่จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้ง สี่เขตพื้นที่การศึกษา
ครับ ชัยภูมิของเรามีทั้งหมดสี่เขตนะครับ ประถมสามมัธยมหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย ท่านพอเขตในจังหวัดชัยภูมิเนี่ยรักใคร่สามัคคีกันก็เลยจัดให้มีการ แข่งขันกีฬา ที่สำนักงานเขตสานสัมพันธ์นะครับการแข่งขันเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่เป็นครั้งที่ห้านะครับก็ กิจกรรมนี้ทำให้พวกเราทั้งหมดสี่เขตประถมสามเขตมัธยมหนึ่งเขตเนี่ย ได้แสดงออกไม่ว่าจะเป็นพอเขตรองพอเขตพอกลุ่มเจ้าหน้าที่บุคลากรของเรา ได้แสดงออกตาม กิจกรรมที่เรากำหนดไว้นะครับก็ เป็นการศึกษาดูงานเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นการรีแลกซ์เป็นการส่งเสริมให้บุคลากรเราออกกำลังกายนะครับครับ ชัยภูมิของเราน่าจะจัดต่อเพราะว่าพวกเราเนี่ย ดูกิจกรรมที่พวกเราแสดงออกทุกคนมีความสุขนะครับไม่มีการบังคับ แล้วก็ทุกอย่างเป็นไปตามก็เรียกว่าความสมัครใจ นะ ก็กิจกรรมนี้น่าจะมีต่อไปเพราะว่าเป็นการ สัมพันธไมตรีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศึกษาดูงานเขาเรียกว่าเป็นการประชุมเป็นการพบปะเป็นการ สัมพันธไมตรีกันแบบอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
นะครับนับว่าเป็นความเป็นจุดแข็งเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราเราจะต้องดำเนินการ ให้มีการแข่งขันเป็นประเพณีต่อเนื่องกันไปนะครับเพื่อสร้างความสุขสร้างความรักความสามัคคีความผูกพันให้กับพวกเราชาวการศึกษาในจังหวัดชัยภูมิครับ
อ๋อตอนเช้าเป็นลีดนะคะ มีมีมีแข่งเชียร์ลีดเดอร์นะคะ แข่งเอ่อกีฬาพื้นบ้านนะคะ แล้วก็แข่งวอลเลย์ค่ะ แล้วก็แข่งเปตองค่ะ
ก็เข้าร่วมการแข่งกีฬาแล้วก็กิจกรรมนี้เป็นครั้งแรกค่ะของปีแรกเลย ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากค่ะ ก็ได้พบเจอกับพี่ๆจากเขตพื้นที่การศึกษาอื่นด้วยค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยค่ะ
ต้องขอบคุณท่านผู้บริหาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกท่านขอบคุณบุคลากรขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่สนับสนุนในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับ เราจะพบกันใหม่โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่งเป็นเจ้าภาพครับพบกันใหม่ปีหน้าครับสวัสดีครับ
จบลงไปแล้วนะคะกับ วี ที อาร์ กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพเพื่อการสร้างรายได้ ศิลป์สร้างสรรค์ป้ายแกรนิโตของโรงเรียนบ้านถ้ำลอด ซึ่งทำให้นักเรียนได้มีทักษะการสร้างอาชีพ สามารถสร้างรายได้ให้กับโรงเรียน และเพื่อนำไปประกอบเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักได้อีกด้วยค่ะ
และจาก วี ที อาร์ กีฬาสานสัมพันธ์สามัคคี สี่ เขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดชัยภูมิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์เพิ่มความรักความสามัคคี และส่งเสริมในเรื่องของการออกกำลังกายให้บุคลากรในสังกัดมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ
ลำดับต่อไปขอเชิญรับชม วี ที อาร์ การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติของโรงเรียนบ้านแม่ปาน แม่ปานประชาสงเคราะห์ จังหวัดแพร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตสอง
และช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้พบกับเรื่องเล่าข่าวนักเรียน ซึ่งวันนี้จะพาทุกท่านนะครับ ไปพบกับเด็กกระจายข่าวของโรงเรียนบ้านพรุพ้อจังหวัดสงขลาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสองไปรับชมกันได้เลยครับ
การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองที่ดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านแม่ปาน แม่ปานประชาสงเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแพร่เขตสอง ตั้งอยู่เลขที่สามหมู่สอง ตำบลแม่ปาน อำเภอลอง จังหวัดแพร่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ขนาดกลาง มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวม ยี่สิบ คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน จัดการศึกษาใน สาม ระดับ คือ ประถมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีนายธวัชพรมี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน รูปแบบการจัดกิจกรรมหลักสูตร ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อบ้านเมือง มีโอกาสทำหน้าที่เป็นพลเมืองดี และมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง และมีคุณธรรม เพื่อมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน ได้แก่
หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองค่ะ
โรงเรียนบ้านแม่ปาน แม่ปานประชาสงเคราะห์ ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยบูรณาการระหว่างหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน กับบริบทของโรงเรียน เน้นการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม แสดงออกถึงความรักชาติ ยึดมั่นในศาสนา และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้ดำเนินการทำโครงการสู่การปฏิบัติ เพื่อสร้างเสริมให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ดังนี้ โครงการวันสำคัญ และวันสำคัญตามประเพณีต่างๆ โครงการวันสำคัญ วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันสถาปนาโรงเรียน วันไหว้ครู วันแห่เทียนจำนำพรรษา และวันสำคัญต่างๆ ตามประเพณี วันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า โครงการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ โครงการกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ และทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้
สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรมค่ะ
โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรและกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมุ่งเผยแพร่หลักคำสอนของพุทธศาสนาให้ผู้เรียนเล็งเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาหรือศาสนาที่ตนนับถือ พร้อมลงมือปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม นอกจากนี้โรงเรียนยังได้ดำเนินการจัดทำโครงการสู่การปฏิบัติ เพื่อเสริมสร้างให้ผู้เรียนมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ดังนี้ หนึ่ง โครงการส่งเสริมผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ สอง โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา สาม โครงการปฐมนิเทศนักเรียน
สาม มีงานทำมีอาชีพค่ะ
โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรส่งเสริมพื้นฐานการทำงาน และเอื้อให้ผู้เรียนมีทักษะพื้นฐานในวิชาชีพ โดยกำหนดในรายวิชาสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพ และกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ที่มีความหลากหลายและฝึกประสบการณ์ในอาชีพที่ถนัดและสนใจ มีคุณลักษณะที่ดีต่ออาชีพสุจริต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีหลักสูตรวิชาดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมการเลี้ยงกบ สอง กิจกรรมการเลี้ยงปลาดุก สาม กิจกรรมการเพาะเห็ดนางฟ้า สี่ กิจกรรมการสานเส้นพลาสติก ห้า กิจกรรมการทำขนมไทย หก กิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัว เจ็ด กิจกรรมทำดอกไม้ประดิษฐ์ และกิจกรรมอาชีพช่างตัดผม
สี่ เป็นพลเมืองที่ดีค่ะ
มุ่งให้ผู้เรียนตั้งใจปฏิบัติหน้าที่และยอมรับผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตนเอง การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างของการรักชาติ ยึดมั่นในศาสนา และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ประยุกต์และเผยแพร่ พระบรมราโชวาท ในเรื่องความมีเหตุผล รอบคอบ หลักการทรงงาน การปลูกป่าในใจคน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยโรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรม สู่การปฏิบัติ เพื่อเสริมสร้างให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองดีดังนี้ กิจกรรมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สอง กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด สาม กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน ตามรอยพ่อพอเพียงเลี้ยงชีวิต มาช่วยคิดช่วยทำตามคำสอน เป็นแนวทางดำเนินองค์ภูธร ราษฎรมีสุขทุกชีวี ทอสายใยด้วยรักสมัครสมาน ผ่านโครงการอาชีพนำย้ำวิถี มีความรู้คุณธรรมนำความดี สร้างชีวีให้เด็กน้อยคอยแต่งเติม สืบสานงานตามรอยเบื้องฝ่าพระบาท ความสามารถรอบชิดคิดส่งเสริม ประสบการณ์ให้ผู้เรียนไม่ขาดเกิน ร่วมเผชิญฝันใฝ่อุดมการณ์ เรียนรู้งานผ่านอาชีพได้ฝึกฝน ยึดถือตนพลเมืองดีได้ประสาน คิดเชิงบวกบ้านเมืองตนยั่งยืนนาน ผ่านโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเอย
สวัสดีค่ะ น้องฟีฟ่าเด็กหญิงธัญรัตน์นวายนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเด็กกระจายข่าว รายการที่นำเรื่องราวที่น่าสนใจของโรงเรียนบ้านพุฟ้ามากระจาย และแน่นอนค่ะวันนี้น้องฟีฟ่ามีเรื่องราวมากระจายอีกแล้วค่ะ ไปชมกันเลย
ทักษะการอ่านเขียนคือพื้นฐานสำคัญในการเรียนรู้ด้านอื่น ๆ เป็นเครื่องมือที่จะทำให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองและป้องกันไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง หลุดไปสู่หลุมดำของสังคม แต่ในปัจจุบันเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า การอ่านเขียนกลับเป็นปัญหาใหญ่ที่เราจะนิ่งนอนใจไม่ได้ ทางโรงเรียนจึงจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่ทำอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีการศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ตามจุดเน้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ สามารถรู้และเข้าใจการอ่าน มีความรู้สึกนึกคิดจินตนาการเกี่ยวกับการเขียน จึงเกิดเป็นกิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก สร้างเด็กอ่านเขียนด้วยศิลป์สร้างสรรค์ กิจกรรมนี้สร้างขึ้นเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างสนุกสนาน ภายใต้กรอบของนิทานเชิงคุณธรรม นักเรียนจะเกิดแนวคิดที่อิสระในการถ่ายทอดเรื่องราวเป็นนิทาน มีความสอดคล้องกับคุณธรรมที่เข้าใจง่าย สมวัย นำไปสู่การวาดภาพประกอบ ที่ถือเป็นสิ่งดึงดูดความสนใจของนักเรียนได้อย่างดี นอกเหนือจากนี้จะเกิดการวางแผนอย่างเป็นระบบ การริเริ่มสร้างผลงาน ความมุ่งมั่นใจ รวมทั้งความภาคภูมิใจในตนเองที่สร้างสรรค์ชิ้นงานจนสำเร็จ
จากการทำหนังสือเล่มเล็กหนูอยู่กลุ่มของคุณครูนาสุลา เกมเบนมาร์ หนูทำเรื่องหนูน้อยนักคุณธรรม หนูชอบกิจกรรมนี้มากๆเลยค่ะ เพราะหนูชอบวาดรูประบายสี ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ ส่วนเนื้อเรื่องเราช่วยกันคิด พวกเราสนุกมากๆเลยค่ะ พอทำเสร็จหนูภูมิใจในผลงานมากๆเลยค่ะ และหนูอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกค่ะ
ปัญหายังไม่สายเกินแก้ แค่เราต้องพยายามแก้มันไปพร้อมๆกัน จำไว้นะคะว่าเด็กๆทุกคนล้วนมีความสามารถอยู่ในตัวเอง สำหรับวันนี้น้องฟีฟ่าขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย
จาก วี ที อาร์ การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติของโรงเรียนบ้านแม่ปาน แม่ปานประชาสงเคราะห์ ก็เพื่อส่งเสริมการศึกษาที่มุ่งสร้างให้กับผู้เรียนสี่ด้านคือ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม สาม มีงานทำมีอาชีพ และ สี่ เป็นพลเมืองที่ดีนั่นเองค่ะ
ครับและในช่วงของเรื่องเล่าข่าวนักเรียนในวันนี้นะครับต้องขอชื่นชมเด็กกระจายข่าวของโรงเรียนบ้านพรุพ้อนะครับที่ได้นำเรื่องราวที่น่าสนใจของทางโรงเรียนนะครับมากระจายข่าวให้ทุกคนได้รับฟังกันในวันนี้ครับ
คุณผู้ชมคะ เรายังคงมีเรื่องราวดีๆ จากนักเรียน โรงเรียน และคุณครูมาฝากทุกคนอีกมากมายนะคะ และก่อนจากกันในวันนี้ขอเชิญชวนให้โรงเรียนที่มีกิจกรรมเด่น คุณครูดี นักเรียนเก่ง ได้ส่งเรื่องราวดีๆ เพื่อเผยแพร่ในรายการเรื่องเล่าข่าวโรงเรียน โดยส่งเป็นไฟล์วิดีโอความยาว สามถึงห้า นาที
ครับได้ทั้งในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา และสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษทั่วประเทศครับ โดยส่งเป็นไฟล์วิดีโอมาตามที่อยู่อีเมลด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับเวลาของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนได้หมดเวลาลงแล้วครับ แต่เรายังมีเรื่องราวที่สำคัญนะครับมาให้ทุกท่านได้ติดตามกันต่อกับรายการเรื่องเล่าข่าวสพฐลองกันผู้ชาติอย่าพลาดการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมเทียรัตน์รัตนถาครับ
และดิฉันวรัญญาเพียรเก็บ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ